สบายด
สบายีดีพี่น้อง
พี่น้องมาสุขทุกคน
กินข้าวเด้อจ้าจอมป่วนสบายดีลูก
สบายดีลูก
จอมป่วน
สบายดี
ก็สิถ่ายคลิป
สบายดี
ได้นี่ ป่วนขนาดพี่น้องเลย
พี่ลูก สบายดี
แจ่วลวกผักแล้วก็ปิ้งหมู
โอ้ได้ใส่เสื้องามของฝากคอยเด้เนาะ ของฝากเอื้อมาหน้าบ่ นี่ได้ใส่เสื้องาม
หนึ่งไว้พวก
เนาะ
หนึ่งซองแบบนี้อ่ะ
คือเขาลุกมาจะหาโมงเลย
เอาหายขึ้นนะ เอาลูกอ่ะ
หัว
เอาแล้วพี่น้องแล้ว
มาเลยจ้าข้าวเช้าแซ่บๆกับพี่น้อง ปิ้งหมู ตำแจ่วเล่นล้วนยำมืออื้อ หน้าค่ะหน้าห้องเนาะ
เจ็บมาทางหนาบ้านพอดี หนาห้อง
เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้จ้ามันน่าเนาะ กินลูกกินมันจะง่ายกินมือค่ะ มากับพ่อมาพี่น้อง
เมื่อในพ้นคือสิบตก
ใหญ่ละ มาลูก
บ่แดดดอกแต่ว่า คือสิบตกปานใดฮะ ก็สิผ่อนลงแล้ว
เรียกกลางออกเนาะ ไม่รู้
เอาหาย
หาเห็น มันยังเห็นเนาะ
ป่วนขนาดพี่น้องเลย
ตอนมือ เฮ้ มาเลยเยอะ
ลูกเอ้ยเบิ่งน้องเด้อลูกเด้อ เบิ่งน้องนำเด้อ
มา มาแล้วจ้องจะกินน้ำปลากันเลย
ในกระติกน้ำเต็มกระสองเด้อเบิ่งเด้อ งานปูเปจก
น้องจะอยู่กับบ้านของพ่อแปะ เพื่อนมันก็ จะนำไปมือ เด้หมาอยากกินน้ำมือพวกอืม
หายแล้ว <laughs> มากินของเพิ่น มาเอาไหมลูกมาเอาไหม
งามหนาว มามาก็มาเยือนด้วย
เอาให้น้อง
มึงมาในเรื่องเด้อ
สบายดีพี่น้องก็บอกมา
เบิ่งมาในเรื่องเด้อ
เบิ่งน้องอยู่น้ำน้องค่ะลูก
อืม มากับโผล่ไปโผล่มา น้ำก้น เอ้าหัว หัวเราเปื่อยพอ อ้าว
ระวังระวังเจ็บบัดเนี่ยลุงลุงลุงจับน้องลูก
มันจะว่า
โกนขนาดพี่น้องเอ้ย เอาแล้ว จอมยุ่งขนาดเลย ก็ดีเลย มันบ่เหงานะพี่น้องละกัน มีเด็กน้อยนี่เห็นให้คนเฮาตื่นแต่เช้า เด็กน้อยตื่นแต่เช้าได้นอนลูก
แม่น
ให้เฮาเห็นเฮาตื่นแต่เช้าเฮาก็ได้เบียกหลายแนว
เป็นอีมาเจ้า
กับ คุกบุฟเฟ่นำเห็ดนั่นเห็ดนู่นเห็ดนี่ไปนำ มื้อเช้านี่เห็ดเห็ดลำหอมแตก
คนลำ
หอมเบิดหอมเบิดในห้องค่ะ
จกเลย
เป็นจะสร้างขนาด ปิดกล้องขั้น เบิดมือก็ได้โตแบบอุ้ยลุยนั่งพี่น้อง
อืมเป็นยังไง ได้
แพงเลยร้านเนี่ย แต่ให้เอาเบิดมือนี่บ่ไหวเด้อ เรื่องแพงกับแพงพี่น้อง ถ้าว่าป้าเอ้ยเบิ่งให้คอยในเด้อเบิดมือนี่ <laughs> แล้วเอาบ่ไหวเพราะว่าเพิ่นให้นะพี่น้องก็เอาบ่ได้นะ
บ่อยู่เนาะ
อืมเพิ่นบ่อยู่นำคันอยู่นำก็บ่ยากดอก เพิ่นให้
อยากไปตลาดก็ไปบ่ได้สนุกอ่ะ ลูกให้
ไข่ซื้อยาให้กิน ลงแล้วบ่
ไปเลย กินรถ เพราะว่าอาการมันกำเริบเอากินยาตัดมันก็เท่าแหละ หาปล่อยมันค่อยเอายาก
กินหลัดโลด ซื้อกินให้ทันควันโลดโตห่อนในหนึ่งเอายาให้กินเลย น้องลุงก็ยังเศร้าไว้ เฝ้าเอายาให้กิน
ไปฉีดยา วางขา
แซ่บเลย มะอึน้อย มะอึน้อยมะโมน้อยเอามาต้ม มันก็แจ่ว แซ่บ
กับแจ่วกับป่น เดี๋ยวว่าจะเอากบลงมาพี่น้อง ป้าอยาก
สิมาบ่ หึ
มาเขาจะไปโอนเงินให้จ้างเขารถมา เขาบอกไปโอนให้บ่มา
อืม
จักเกิน
บ่ไปเฮ็ดเวียกบ่ หึ
ไม่ไป
ไปมื้อเดียวนั่นแหละ
ไปถามมันซึ่งมา
ไปถามซื่อๆเฮ็ดยังไง
นักได้เลย เฮ็ดมาฮะเขาใส่เห็ดยังก็เห็ดนะ เฮ็ดน้ำจีนค่ะเขาใส่หัวลำตำโตอะไรนะจ้าเขาเฮ็ดนะ บริยุทธ์
บ่แล้วมาเฮ็ดให้ป้าเด้อขุดคลองน้ำบอกเพิ่น
หกโมง หกโมงเลิกสิบสองโมงบ่ายโมงเขาหกโมงแรงเลิกเฮ็ดน้ำจีน ตอนเขาเฮ็ดวันหนึ่งห้าสิบนะ
บ่สร้างเฮ็ดนำมื้อนี้แล้วเบิดซะก่อน เฮ็ด เออ กินข้าวรู้สึกว่าสิอิ่มไวบัด
เป็นหยัง
กินยาลดน้ำหนักพี่น้องเอ้ย นางมนต์ผากมาให้ หาก็กินไปเมื่อคืนนี่เม็ดหนึ่งแล้วก็ตอนเช้านี่เม็ดหนึ่ง กินอยู่รู้สึกว่าอิ่มอึกนึกอยู่ได้เดี๋ยวนี้ค่ะ กินก็คือคือบ่แซ่บหั้นนะ พังเบิ่งมื้อที่สอง หาก็กินเมื่อคืนนี่เม็ดหนึ่งมากินมื้อเช้านี่เม็ดหนึ่ง
มันก็เริ่ม
สุดหนึ่งสุดเดียวเพิ่นผากมานะ
มันก็เริ่มขึ้นแล้ว
เพราะว่าอ้วนหลายเด้อค่ะ ขับไปเบิดใส่เพียงกะ บ่งามแล้ว คางก็จนย่อย
ใช่ยังก็คือกระต้มมัดนะเป็นข้อเป็นข้อ
เอ้า ใช่เพียงก็ต้มมัดพุงแห้งเต็ก เป็ดออกแห้งหนาเกลียด เสื้อผ้าก็คือว่าแหละ จะเก็บให้ลูกให้หลานเบิดใส่บ่ได้ต้องหาใส่แต่เสื้อรวมๆจังซี่ มันจังเป็นตาเบิ่ง
เสื้อผ้ายืดเนาะ เสื้อผ้ายืด
คันบ่ซั้นละหัดอิงติ่ง ก็บ่งามเพราะว่าเรามีพุงคันแม่นว่าเออบ่มีพุงใส่ใส่หัดมันก็งามบ่พี่น้อง คนจ่อยใส่เพียงก็งาม
อืมเป็นคนเอื้อไปเนาะ อันนั้นน้ำเด้อ
อันนี้อ้วนแล้วโอ้ ด้วย
เกิดจอมป่วน
ทางพุ่นกินข้าวกับหยัง
ต้มมี
ต้มมี
ตัวมาก
เผาเฮือนทางนั้นอยู่ซ้ำซานเบิดอันน่ะนะพี่น้อง เบิดที่ว่าเฮาเช่าไปหั้นน่ะเสียดายเนาะนุก
นะ
ยังว่าเฮาก็ได้จ่าย
ถิ่มเงินไปละละสี่ สี่เดือนอยู่เดือนเดือนปลายเนาะถิ่มเงินต้องสองล้านสามล้านเนาะ
อยู่เดือนปลาย
บ๊ายบาย
เดือนปลายก็เอื้อยแทบจะบ่ได้อยู่ซ้ำมีแต่คนโตอยู่
อืม
แทบจะบ่อยู่เอื้อยไปๆมาๆเด้อค่ะ
เดี๋ยว เที่ยวไปเที่ยวมา
พอได้น้องก็พอได้อยู่ลูกเต้าก็พอได้มีหม้องเล่นเล่นหั้นนะ หม้องเฮาเมี้ยนเครื่องเมี้ยนของ เฮ็ดได้เฮาก็ออกหามันกะทันหันแล้วก็อยู่ไปแหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ซะ พาเหาะพาหอบนี่แหละ
เสียดายเนาะ
หาก็ได้มาได้เฮือนนี่ก็สิบ่ได้หอบอีกแล้วก็ขอบคุณ
หายออก
เอฟ ซี ทุกคนนี่แหละ คอยเป็นกำลังใจให้คอยช่วยเหลือคอยเบิ่งคอยแยง ในแต่ละคลิปแต่ละมื้อเด้อจ้าขอบคุณนั่น ที่ เขามาช่วยเหลือหั้นแหละพี่น้องทั้ง ทั้ง การเข้าเบิ่งคลิปเฮาก็ถือว่าได้ได้ช่วยแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
ได้ได้ได้ช่วยอ้นแล้วเขาเบิ่งคลิปเฮา ทุกๆมื้อนี่ก็โอ้ขอบคุณขอบมกขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนหลายๆเด้อจ้าถ้าเฮาเฮ็ดคลิปไปบ่มีคนเบิ่งเฮาก็เบิดกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็เฮ็ดไปแต่ละมื้อก็ยังโอ้พี่น้องก็ยังฮักแพงเฮาหลายอยู่ยังคอยติดตามยังคอยเบิ่งคอยแยงเฮา อยู่ซุมื้ออะนะ
จ้าขอบคุณ
อาลาไปก่อนเด้อจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกคนที่เข้ามารับชมรับติดตามทางช่องบ่าวแพนสาวนุกเด้อจ้า
จ้าพี่น้อง จ้าขอบคุณจ้าสบายดีพี่น้องจ้า
เว้าลัดน้องเบิด
บ่ฮู้ได้ว่าเอ้ยเว้าแล้วพี่น้องเอ้ย
ไล่ลิดลิด